เล่าเรื่องเกษตรสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาอัปเดตนะคะ ประกันสังคมประกาศแล้ว ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5000 บาทแล้ว อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์กันนะคะ เพื่อรับเงินเยียวยา และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เล่าเรื่องเกษตร เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้วประกันสังคมประกาศผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาสูงสุด 5,000 บาท 2 เดือน เงินจะโอนเข้าภายในเดือนกันยายนนี้ และหากไม่ได้รับสิทธิ์ให้รีบดำเนินการทบทวนสิทธิ์ภายใน 31 ตุลาคมนี้นะคะ ล่าสุดสำนักงานประกันสังคมเรื่องเช็คสิทธิ์มาตรา 40 ในพื้นที่ 19 จังหวัดหลังสำหรับผู้ที่สมัครภายในวันที่ 1-3 สิงหาคมถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะคะ ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย 19 จังหวัดได้แก่อยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครปฐม นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ทั้งนี้มาตรา 40 ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทรอบหลัง จะต้องเป็นผู้ที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตน ไม่เกินวันที่ 24 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ขึ้นสถานะผู้ประกันตนแล้ว รอเช็คสิทธิ์ได้เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายนนะคะ เช็คแล้วได้สิทธิ์ประกันสังคมจะเริ่มโอนเงิน 5,000 บาท ให้ตั้งแต่ 15 กันยายนเป็นต้นไป หรือภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับวันโอนเงินรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนผู้ที่สมัครจ่ายภายในวันที่ 4-24 สิงหาคม ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทพร้อมโอนเดือนกันยายนนี้ ฟังดีๆนะคะ โฆษกประกันสังคมให้สัมภาษณ์ผ่านสถานีประกันสังคม ว่าด้วยเรื่องการเช็คสิทธิ์ผู้ที่สมัครในวันที่ 4-24 สิงหาคม จะสามารถเช็คสิทธิ์สถานะการได้รับเงินเยียวยาได้ตั้งแต่ 7 กันยายน ซึ่งเมื่อวานนี้เว็บล่มนะทุกคน เป็นต้นไปถึง 15 กันยายนนะคะ ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม โดยหากใครไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา แต่มั่นใจว่าตนเองตรงเงื่อนไขการรับเงิน ประกันสังคมเปิดโอกาสให้ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ได้จนถึง 30 กันยายน โดยจะทยอยโอนจนถึง 31 ธันวาคม หากตรงเงื่อนไขต้องได้รับเงินอย่างแน่นอน ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์ ขยายเวลาไปจนถึง 31 ตุลาคมนะคะ มาดูวิธีเช็คสิทธิ์ประกันสังคมล่าสุดนะคะ ก็คือเข้าเว็บไซต์ประกันสังคม กดคลิกตรวจสอบสิทธิ์ตามสถานะผู้ประกันตนนะคะ ซ้ 39 40 กรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสยืนยันที่เห็นบนหน้าจอ กดค้นหา ระบบจะแสดงผลการได้สิทธิ์ของท่าน หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นตัวอักษรสีเขียว ให้ท่านรีบผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะ อันนี้สำคัญที่สุด และหากไม่ได้รับสิทธิ์จะขึ้นสีแดง ให้ท่านรีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมโดยด่วน หรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย เอกสารหากมีต้องแนบไปนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ไปที่ประกันสังคมใกล้บ้านท่านนะคะสำหรับผู้ที่สมัครระหว่างวันที่ 1 ถึง 24 สิงหาคม ผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาคมล่าสุดนะคะ เช็คสถานะการเป็นผู้ประกันตนได้แล้วทำได้ง่ายๆเพียงใช้เลขบัตรประชาชนนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะสำคัญที่สุดได้สิทธิ์เยียวยาแล้วให้รีบผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ไม่เช่นนั้นท่านจะพลาดรับเงินเยียวยารอบแรกจากประกันสังคมนะคะ โดยมีกำหนดโอนภายในเดือนกันยายนนี้ และวันที่โอนแน่นอนอีกที ทุกคนต้องรออัปเดต หรืออัปเดตกันทุกวันก็ว่าได้นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ประกันสังคมประกาศแล้วได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาท อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรับเงินเยียวยานะคะ